งามบ่พี่น้องคะ โอ้ย สะท้อนได้แท้เนาะ บ่เห็นซ้ำทางเทิง เป็นพวงอยู่เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ สะออดเด้ ไปเบิ่งหลายๆ ต้นนะพี่น้องเอ้ย ต้นแรกนะเนี่ย เต็มทุกต้นพี่น้องคะ พามาเบิ่งดอกทุเรียน เต็มคู่ต้นเลย เจ้าว่า เจ้าว่า กระดอกกระเดี้ยแท้ มันคือมากระดอกกระเดี้ยแท้เด้ โพดโพ โพดโพ หมากทุเรียน เดี๋ยวมันออกหมากเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันออกลูกเด้อ สับลาบซุบลูบซิบรีบอยู่ละบาดนี้เนาะ นี่แหละ เจ้าของสวนทุเรียนเขาเจ้าสิดีใจ เขาเจ้าปลื้ม มีสวนกันแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มีสวนกันแบบนี้แหละปลื้มใจ เขาเจ้าเห็นผลผลิตแล้วเขาเจ้าก็ดีใจ ขนาดเฮาเป็นลูกน้องนี่เห็นเฮาก็ยัง โอ้โห สะออนแล้วเนาะ เขาเจ้าเป็นเจ้าของเขาเจ้าแฮงสิปลื้มใจนะ ยังว่า ก็ยังว่า ก็ยังว่า โพดโพก็ได้ได้ โพดโพก็ได้ได้พี่น้องเอ้ย นี่ ทุกต้นเลยเด้พี่น้องเอ้ย มันออกก็ออกโพดออกโพ ออกดกออกดิ ออกกระดอกกระเดี้ย กระดักกระดอก งามแท้งามว่า งามคักงามแน่ งามกระดอกกระเดี้ยแท้เด้ <laughs> ข่อยคันแข้ว ข่อยคันแข้วนำดอกทุเรียนพี่น้องเอ๋ย คันแข้วนำเจ้าเด้ เนี่ย บ่เกินอาทิตย์ แตกเลย บานเลยดอก พอดอกบานก็ปัดดอกเลยพี่น้องเอ๋ย ได้เงินแล้วเขาเจ้าเนาะ ชาวสวนก็จังซี่แหละพี่น้องเอ้ย ชาวสวนเขาเจ้าก็ได้เงินซี่แหละ เห็นบ่ ต้นทุเรียนก็บ่ได้ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย ต้นประมาณฮอด 7-8 ปี ต้นทุเรียนนะ 7-8 ปีนี่แหละ ดกกะแท้ดกว่า มันอยู่บ้านได้ส่ำนี้อยู่ รวยเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่สายพ่นยายังบ่ได้เก็บ บ้านเผยมีก็เราโถรวยแล้ว สะออนดิ ต้นนี้ ต้นเดยปีกายนี่ค่อยถ่าย ที่จะเบิ่งหมากมันนะ คุลุคุโลอยู่ ปีกายนี่ค่อยถ่าย มีดอกยังอ่อนก็มี ดอกยังน้อยก็มี ดอกใหญ่ก็มี อันนี้ สะออนเนาะ สะออนเด้ มีคู่ต้นนะพี่น้องเอ้ย มีปลูกใหม่ นี่ต้นนี่เคยถ่ายปีที่แล้วนี่ ต้นนี้ ต้นนี้ จื่อได้ก็จื่อได้ หน่วยกุลุกุโลเลยต้นนี้ หน่วยใหญ่อีก หน่วยประมาณ 5-6 โล นะ ชมไปนำกันเนาะ พี่น้องป้องปายเนาะ เบิ่งไปนำกัน ชมไปนำกันนี่ล่ะ นี่แหละเฮ็ดงานสวนกันแบบนี้แหละพี่น้องเฮ็ดผลผลิตให้เฒ่าแก่ได้ เฒ่าแก่เพิ่นก็ฮักแพงเฮา เอ็นดูเฮาแหละ บ่อยากให้ออกไปไสเลยแหละนี่ คันเฮาเฮ็ดผลผลิตให้เพิ่นได้ดีเด้ นั่น กำลังสิแตกดอกแล้วพี่น้อง กำลังสิบานแล้วเด้น่ะ อันนี้กำลังบานอันน่ะ บ่เกินมื้อแลงมื้ออื่น บานเลยตัวนี้น่ะ แตกเลยเนาะ นี่แหละเพิ่นก็เห็นเฮาเฮ็ดได้ เพิ่นเห็นเฮาพ่นยาแล้วก็ดูแลสวนให้เพิ่นดี แบบนี้เพิ่นก็ดีเลย ดีใจเลย ปลื้มเลย คนสวนน่ะเนาะ เห็นผลผลิตได้ดี เพิ่นก็อวยลูกน้อง ปีหน้ากูจะให้โบนัสมึง ก็ว่าแหละ น้อยหรือหลายก็แล้วแต่เพิ่นดอก อันนี้เฮาบ่ขอ แล้วแต่เพิ่นให้ค่ะพี่น้องค่ะ บ่ได้ขอโบนัส แล้วแต่เพิ่นให้เอง อันนี้ เพิ่นบ่มักให้ขอโบนัส เพิ่นว่า เข้ามาอยู่เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงโบนัสนะ บ่ขอแล้วก็บ่เว้าถึงอีก เดี๋ยวเพิ่นให้ ให้เอง นี่แหละ ถ้าแม่นเพิ่นให้ เพิ่นก็แบบนี้แหละ เพิ่นเห็นผลผลิต เพิ่นปลื้มใจ เพิ่นก็มีพลัง โอ๊ย ปีหน้าต้องให้ลูกน้องและโบนัส เพิ่นก็ว่าซี้แหละพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละเนาะ เบิ่งหลายมันสิเบื่อไว สะออนไปนำข่อยแหน่เด้อนี่ สะออนนำข่อยแหน่เด้อ ข่อยละสะออนแท้ๆเด้ เจอกันใหม่เนาะ พี่น้องทุกท่านเนาะ ถ้ามาเบิ่งเอาตอนพุ้นละบัดนี้ ปัดดอก ขั้นตอนมันมีพี่น้อง เดี๋ยวปัดดอกเสร็จ เดี๋ยวก็มีหน่วยน้อยๆให้เฮาเบิ่งละบัดนี้ มันก็สิออกหน่วยน้อยๆ ส่ำนี่ นี่แหละ ลูกมันสิส่ำนี้ ส่ำนี้ เดี๋ยวมันก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเนาะ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งกัน สาวแตสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อ